PMAT ขอเชิญทุกท่านร่วมเปิดโลก Unlimited Learning นำคุณเตรียมพร้อมสู่ Next Normal และ Future of Work ในงาน Learning and Development Forum twenty twenty-one Next Normal of Human Development Post COVID nineteen is the Age of New Learning Experience ชมการสัมมนาสดๆ ห้า วัน ผ่าน Live Streaming ชมย้อนหลังอย่างจุใจ สามสิบ วัน ผ่านวิดีโอ On Demand หลายองค์กรตระหนักร่วมกันว่า Learning in Workplace ส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาองค์กร การสร้าง Employee Experience การเพิ่ม Productivity การฟื้นฟู และการขับเคลื่อนองค์กร การเรียนรู้คือกระบวนการที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ปัจจุบันชุดทักษะเดิมไม่อาจทำให้องค์กรขับเคลื่อนไปสู่อนาคตได้ เตรียมพร้อมธุรกิจ องค์กร และคนทำงาน ให้สอดรับกับโลกในยุค New Normal เพิ่มความมั่นใจสู่การทำงานในยุค Future of Work ไปพร้อมกัน